สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงโปรแกรมโคโววีลีกเกาหลี ประจำสัปดาห์นะครับ โคโวเกาหลีใต้มีเพียง เจ็ด ทีมจะต้องแข่งขันกันทั้งหมด หก รอบนะครับ รอบหนึ่งก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แมตช์หรือ ยี่สิบเอ็ด นัด รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก นัด หากดูข้อมูลจากปีที่แล้วจะมีรอบเพย์ออฟอีก สอง นัด และก็รอบ final รอบสุดท้ายอีก หก นัด ทีมไหนเข้าถึงรอบ final นับว่าหนักเอาการเลยทีเดียวสำหรับนักกีฬา มาถึงตรงนี้ก็ชักเป็นห่วงสามสาวไทยนะฮะก็คือทั้ง กัปตันผู้ น้องสองแล้วก็โมเมนะฮะซึ่งอยู่ในโคโววีลีก ก็รู้สึกว่า มีโอกาสเสี่ยงนะฮะที่จะมีอาการบาดเจ็บนะฮะจากจำนวนการแข่งขันที่มากกว่าทุกลีกในย่านนี้นะครับเรามาดูโปรแกรมการแข่งขันสัปดาห์นี้กันนะครับ จำกันง่ายๆนะฮะ โคโววีลีกเกาหลีใต้มีเจ็ดทีม แข่งกันทั้งหมดหกรอบนะครับ แข่งทุกวันยกเว้นวันจันทร์วันเดียวนะครับวันอังคารถึงวันศุกร์แข่งเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ตรงกับเวลาในประเทศไทยก็ ห้าโมงเย็นฮะ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์แข่งเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.ตรงกับเวลาในประเทศไทยบ่ายสองก็คือ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.สำหรับโปรแกรมสัปดาห์นี้เริ่มวันอังคารที่ ห้า ธันวาคม สองห้าหกหก ทีม Pink Spider ของกัปตันคิมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอ ไอ Pepper หรือ Pepper Saving Bank ครับเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.วันพุธที่ หก ธันวาคม เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ทีม ไอ บี เค Altos ของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์นะครับก็เปิดบ้านต้อนรับ จี เอส Caltex Seoul วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด ธันวาคม เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ก็เป็นศึกของสาวไทยนะฮะเจอกัน ก็เป็นทีมของ Hyundai Hillstate ของน้องสองนะฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Expressway High Pass ของโมเมธนัชชาสุขสดก็เข้าใจว่าน้องสองหลังจากเสร็จจากงานศพของคุณพ่อก็จะกลับน่าจะกลับมาเล่นทันในเกมนี้นะครับส่วนเกมล่าสุดนะครับแม้ว่าไม่มีน้องสองนะครับแต่ว่าโอ้โหทั้งทีมนะก็ช่วยกันเอาชนะชนิดที่ว่าโอ้โหแบบรวมพลังรวมแรงรวมใจกันเลยนะครับและที่สำคัญก็คือทั้งทีมนะครับก็ เรียกได้ว่า ไว้ทุกข์นะฮะก็มีการผูกริบบิ้นติดไว้บริเวณหน้าอกนะครับแล้วก็ทางสโมสรก็กล่าวคำไว้อาลัยด้วยนะครับวันศุกร์ที่ แปด ธันวาคม สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ทีม เอ ไอ Saving Bank หรือ เอ ไอ Pepper นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Red Spark ของเมกาวตีนะครับ ส่วนวันเสาร์ วันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกหก เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น. Pink Spider เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีม จี เอส Caltex Seoul และก็ วันอาทิตย์ก็เป็นศึกของสาวไทยสองทีมเจอกันอีกนะครับวันอาทิตย์ที่สิบธันวาคมเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.บ่ายสอง อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ทีม Expressway High Plus ของโมเมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ทีม ไอ บี เค Atos ของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจให้กับวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับที่โลดแล่นอยู่ในโคโววิลีกเกาหลีใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้องสองโมเมและก็กัปตันชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์นะครับก็อย่าลืมมาชมมาเชียร์ให้กำลังใจกันนะครับสำหรับช่องทางในการรับชมนะครับก็ถ้าเป็นช่องทางทางธรรมชาติก็ช่องบูซิมนะฮะซึ่งณขณะนี้ก็ โดน report นะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าผิดผิดกฎของทาง YouTube ครับโดนปิดช่องไปแต่เขาก็ยังเปิดฮะก็ยังเปิด ปัจจุบันนี้ก็ยังเปิดช่อง บี ยู เอส ไอ เอ็ม ก็ยังเปิดให้เรารับชมแต่ว่าเวลาถ่ายทอดเสร็จปุ๊บเขาก็จะลบคลิปออกนะครับก็ยังไงก็ลองเปิดดูนะหรือไม่ก็อีกอันนึงก็เข้าไปทาง Facebook นะครับเพจ Facebook พิมพ์คำว่าดูวอลเลย์บอลสดวันนี้ก็จะปรากฏหลายเพจดูเหมือนกันนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับช่องโจ Sports ด้วยการกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ลุงโจลาไปแล้วสวัสดีครับ